1 วันใน UDRU ใช้เงินไปกี่บาท ไปดูกันนะครับทุกคน
Dead and buried on the edge of your knife.
สวีดัสสวัสดีทุกคน เปิดคลิปมาตอนนี้เป็นเวลา 8:30แล้ว แต่ว่าวันนี้เรามีเรียน 9 โมง แต่ก่อนจะเข้าห้องเรียนขอเข้าเซเว่นไปเติมพลังก่อนนะครับ เพราะว่าเมื่อคืนเรานอนดึกมาก เนื่องจากทำโปรเจกต์ส่งอาจารย์ เช้านี้เราก็จะซื้อเป็นกาแฟ 1 แก้ว 20 บาท หลังจากซื้อเสร็จเราก็จะเข้ามหาลัยกันนะครับ ตอนนี้เราก็ได้มาถึงมหาลัยแล้ว แล้วก็ได้เจอเพื่อนด้วย แต่ก่อนจะขึ้นห้องเรียน ขอแวะเอาใบงานที่ฝากพี่ดุลปริ้นไว้ก่อนนะทุกคน พี่ดุลครับ งานที่สั่งไว้ได้ยังครับ
ได้แล้วได้แล้วนั่นแหละ
กี่บาทครับ
เท่าไหร่วะ อ๋อ 40 บาท 40 บาท
ครับ ใบงานชิ้นนี้ 40 บาท ตอนนี้เราก็ได้มาถึงห้องเรียนแล้ว แต่ว่าอาจารย์ยังไม่มา เรากับเพื่อนก็เลยนั่งเล่นแล้วก็คุยกัน ได้แป๊บหนึ่งอาจารย์ก็เข้ามาสอน เราขอตัวไปเรียนก่อนนะทุกคน เอาไว้เจอกันอีกทีตอนเราเรียนเสร็จนะ
A few moments later.
ตอนนี้เราก็เรียนเสร็จแล้ว เราก็จะไปกินข้าวที่หน้ามหาลัยกันนะทุกคน แต่อยากจะบอกว่าวันนี้ร้อนมาก ร้อนสุดๆ ร้านข้าววันนี้ที่เราจะกินก็คือ ร้านกะเพราเซ็นเตอร์ แต่ว่าวันนี้ผมไม่ได้สั่งกะเพรานะ ผมสั่งเป็นหมูทอดกระเทียม
บอกเลยว่าโคตรแซ่บ
ตอนนี้ก็ได้กินข้าวเสร็จแล้ว เราก็จะไปจ่ายตังค์กันนะ
ของผมหมูกระเทียมครับ ครับ 45 ครับ
ข้าวเที่ยงวันนี้ 45 บาท หลังจากกินเสร็จ ต่อไปเราก็จะไปรอเรียนตอนบ่ายกันนะ
ลิฟต์ขึ้น
คาบบ่ายวันนี้ ผมก็ได้เรียนเป็นวิชาคอมพิวเตอร์นะครับทุกคน ผมขอตัวไปเรียนก่อนนะ ตอนนี้ผมก็ได้เรียนเสร็จแล้วนะครับทุกคน ต่อไปเราก็จะกลับห้องกัน
ก่อนกลับห้องผมก็ได้เห็นร้านขนมนะครับ ก็เลยจะแวะซื้อก่อน ขนมเบื้องขายยังไงครับ
ดูไซส์ด้านบนเลยนะคะ จะรับไซส์ไหนคะ
เอาเป็นไซส์ S ครับ
ไซส์เล็ก
ตอนเย็นก็หมดไป 20 บาท สรุปแล้ววันนี้ผมใช้ตังค์ไปทั้งหมด 125 บาท แล้วเพื่อนๆล่ะครับ ในหนึ่งวันในมหาลัย ใช้เงินไปกี่บาท คอมเมนต์กันด้วยนะ บ๊ายบาย